เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PREWERTH นะครับผมในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะผมวันของผมก็คือ <laughs> อันนี้ก็นิดหน่อยเออเจ็บคอนิดหน่อยแบบก็ ในที่สุด Google ก็ได้ส่งพินมาแล้วนะผมก็คือพินของ Google AdSense นั่นเองนะครับก็ผมได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือแบบตอนนี้ก็คือเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับผมก็มีกำลังใจในการทำ YouTube มากขึ้นนะครับผมก็หลังจากที่ผมรอมา ค่อนข้างที่จะนานเลยสำหรับการรอพินจาก Google นะครับผมก็ส่งมาทางไปรษณีย์ ถึงบ้านผมวันนี้เลยนะผมไม่รู้ว่าตอนไหนนะเพราะว่าผมทำงานแล้วก็กลับบ้านมามันก็เจอเลยนะครับผมก็แบบดีใจมากนะครับก็ได้เปิดรายได้แล้วล่ะครับก็แบบเออไม่รู้จะพูดยังไงนะผมก็ดีใจนะเออก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะผมก็แค่มาบอกเฉยๆว่าช่องผมเปิดรายได้แล้วนะครับผมแต่ก็ดูเหมือนว่าอ่ามันก็ยังไม่ขึ้นมานะผมว่ามันเอ่ออ่าติดเหลืองไหมหรือติดลิขสิทธิ์หรือเขียวหรืออะไรไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะผมสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นเท่านี้ผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้ดีใจชิบหายเลย